เออใช่ เออ ว่าฉลามเหรอเธอชิมมาแล้วเจ้เธอนี่คือฉลามเว้ยเอ้ยเอายังไงวะเฮ้ยเฮ้ยฉลามมันชอบงับเว้ยเอ้ยฉลามฉลามฉลามเอ้ย ฉลามวะเฮ้ยฉลามวะเอ้ยเอายังไงวะเฮ้ยฉลามฉลามฉลามเว้ย ฉลามฉลามมาชอบงับคุณเออฉลามฉลามชอบงับคุณแต่ทำไม คุณไม่งับฉลามกลับเราโอ้เย่ โอ้เย่ ฉลามฉลามฉลามเออฉลามเออ ฉลามตัวใหญ่ ตัวใหญ่เกินไป โอ้ย เยอะเออฉลามเออ ฉลามนั้นชอบมันงับมันกินทุกอย่างไม่เลือกเออ ฉลามฉลามตัวใหญ่ฉลามตัวน้อยมันก็มีเหมือนกันเอ้ย ฉลามฉลามตัวนี้ชอบกินทุกอย่าง เอ้ย ฉลามตัวเล็กตัวใหญ่ตัวโตตัวใหญ่ใหญ่เกินไป เออ ฉลาม ฉลาม ฉลาม